สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับ หรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับ หรืออยากพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ที่เพจ Facebook นะครับ ครัวบ้านสวนทวี แล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะครับ เริ่มจากง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ใช้หมูที่แบบต้มเหลือไหว้เจ้านะครับ ก็มาฉีกเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับนะเนี่ยจะฉีกชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ก็คือแบบแล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำปลาลงไป นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะ คือความหวานความเค็มอะไรเงี้ยแล้วแต่ความชอบนะครับ ผมก็จะใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เน้นไปทางซีอิ๊วขาวนะครับ เยอะๆหน่อยนะ จากนั้นผมจะยังไม่เปิดไฟนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อน ลักษณะการทำแบบนี้มันจะคล้ายๆกับการทำหมูฝอยนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่เราทำเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าหมูมันชิ้นใหญ่กว่านะครับ เวลากัดมันก็จะเต็มปากเต็มคำนะครับ อ่ะ แค่นี้ จากนั้นเราก็ตั้งไฟนะครับเมนูนี้เราทำกินง่ายๆที่บ้านนะครับ จะบอกว่าใครกินก็ติดใจนะครับ เราจะคั่วนะครับ ให้เขาแห้งนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใครมีหมูที่เหลือแล้วมันแห้งอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องคั่วนะครับ อันนี้พอดีของผมเนี่ยมันเหลือแล้วก็มันยังแบบว่าชุ่มฉ่ำนิดนึงอยู่นะครับ ผมก็จะมาคั่วๆให้มันแห้งก่อนนะ อ่า พอเราคั่วไปสักพักนะครับ มันจะเริ่มขึ้นสีแล้วนะครับ นะ ให้เราใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่เยอะพอสมควรเลยนะครับ เหมือนเราจะทอดเขาแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ แล้วเราก็จะ ทอดเขาไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ค่อยๆผัดค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ให้ใช้ไฟกลางนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวหมูของเรามันจะ ไหม้ก่อนนะครับ แล้วก็ มันก็อาจจะไม่กรอบอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คอยคนตลอดเวลานะครับ หลังจากคั่วไปสักพักนะครับ มันจะเริ่มเป็นคล้ายๆหมูหวานนะครับ แบบ หมูฝอยหวานนะครับ ใครชอบที่มัน ให้มันกรอบนะครับ ก็คั่วต่อให้มันกรอบนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย จะชอบประมาณนี้นะครับ คือไม่ต้องให้มันกรอบมากนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบ กลิ่นของหอมแดงนะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เจียวไปจนกว่าหอมแดงมันจะเหลืองกรอบไปพร้อมๆกันครับ มันจะได้เป็น รสชาติคล้ายๆหมูฝอยหวานนะครับนะฮะแต่ว่าตัวเนื้อสัมผัสของหมูเนี่ยมันจะไม่แข็งแล้วก็กรอบแบบนั้นนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่ามันแบบ มันจะกินกับข้าวหรือกินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับหรือใครจะ กรองเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมรสชาติกันดูนะ ฮัลโหล <coughs> ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมูคั่วเค็มหวานนะครับนะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูนะครับ ใครชอบแห้งกว่านี้นะครับ ก็คั่วให้มันแห้งๆนะครับนะ อืม อร่อยมาก คือตัวรสชาตินะครับต้องบอกว่ามันจะคล้ายๆกับหมูฝอยหวานที่เรากินกับข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่าทีเนี้ย มันเป็นหมูที่เราแบบ ฉีกเส้นใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รสชาติมันจะอาจจะ มีความเข้มข้นมากกว่า คือแบบเต็มปากเต็มคำมากกว่า กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยเนี่ยได้หมดเลยนะครับนะ ใครชอบหอมแดงผัดใส่หอมแดงไป คือบอกได้เลยว่ารสชาติคือหมูหวานนะครับ หรือว่าหมูฝอยหวานเลยดีๆนี่แหละ นะครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบของเหลือที่บ้านนะเราก็มาแปลงกินนะครับ ช่วงนี้แบบ อยู่บ้านเราก็แบบไม่ค่อยอยากออกไปไหนก็อะไรมีในตู้เย็นเราก็มาทำกินนะครับนะ แล้วก็อีก แบบหนึ่งที่ผมจะบอกคือมันคล้ายๆกับตัว หมูแดดเดียวนะครับนะอร่อยมากๆรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ ทำง่ายมากๆยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ